ครับช่วงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าพระเกจิ ห้ารูปที่กำลังจะพูดถึงนี้นะครับนะกระแสมาแรงมากทั้งในออนไลน์แล้วก็ มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลจะได้รับนิมนต์ไปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก ห้ารูป ที่อยู่ในกระแสนะครับวันนี้เราจะมาโหวตกันว่าใครชื่นชอบองค์ไหนกันบ้างนะครับนะแต่ห้ารูปเนี้ยติดในกระแสออนไลน์ในปัจจุบันแน่นอนนะครับหนึ่งในจำนวนห้ารูปก็คือพระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระองค์นี้กำลังมาแรงทั้งในออนไลน์ใน TikTok ใน YouTube ในเพจ Facebook ถ้ามีการเอาเรื่องราวของพระอาจารย์แจ้ไปลงเนี่ย คนจะกดไลค์กดแชร์แล้วแสดงความคิดเห็นมีทั้งมุมบวกและมุมลบนะค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับนะแล้วปัจจุบันพระอาจารย์แจ้ก็มีกิจนิมนต์ไปเสกวัตถุมงคลเนี่ยนะแน่นเลยนะวัดไหนนักสร้างคนไหนก็อยากจะนิมนต์พระอาจารย์แจ้ไปปลุกเสกวัตถุมงคลเพราะว่า เป็นเหมือนแม่เหล็กเรียก เรียกเรตติ้งได้แล้วก็เรียกคนที่สนใจมาร่วมพิธีได้ องค์ต่อมาก็คือหลวงพ่อเหิน หลวงพ่อเหินนี่อยู่สำนักสงฆ์เพชรพยาทานอยู่ที่เพชรบูรณ์ผมเคยไปหาท่าน ที่เพชรบูรณ์ต้องขึ้นเขานะครับก็ขึ้นรถแทรกเตอร์ไปฝุ่นตลบเลยนะถ้าเป็นหน้าฤดู แล้งแต่ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยค่อนข้างจะเจอแฉะทีเดียวตอนนี้หลวงพ่อเหินได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศวัตถุมงคลของท่านมาแรงยอดสั่งจองมาดีหลายรุ่นทีเดียวนี่ก็น่าจับตามององค์นี้หลวงพ่อเหินหรือว่าลูกศิษย์บางคนเรียกท่านว่าหลวงปู่เหินนะครับ องค์ต่อมาพระอาจารย์ดิเลกวัดหนองทรายอยู่สุพรรณบุรีองค์นี้ดังมายาวนานพอสมควรทีเดียวแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยในหมู่ลูกศิษย์จะรู้จักกันดีวัตถุมงคลของท่านมีการเล่นหากันราคาดีดค่อนข้างสูงแต่กิจนิมนต์ของท่านไม่เยอะมากนักแต่วัตถุมงคลของท่านได้รับความสนใจแต่ตอนหลังนะอาจารย์ดิเลกก็ถูก กล่าวถึงแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็นิมนต์ท่านไปนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกหลายครั้งด้วยกันนะองค์นี้ก็น่าจับตามององค์ต่อมาพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามพระอาจารย์อิฐนะช่วงหลังแรงมากๆส่วนหนึ่งอาจจะมาจาก การร่ำเรียนวิชาของท่านที่มีครูบาอาจารย์หลายองค์โดยเฉพาะหลวงปู่เนื่อง วัดจุฬามณีซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์สายตรง หลังจากที่ท้าวเวสสุวรรณได้รับความนิยมในหมู่ นะผู้ที่ชื่นชอบขอโชคขอลาภ วัดจุฬามณีขึ้นมาติดในอันดับต้นๆทำให้ พระอาจารย์อิฐได้รับความสนใจไปด้วย แล้วพระอาจารย์อิฐก็เป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่ มีกิจนิมนต์มากไปนั่งปกปลุกเสกวัตถุมงคล หลายรุ่นทีเดียวนะครับใครๆก็อยากได้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีพระอาจารย์อิฐท่านติดกิจนิมนต์นะเยอะฮะ หลายงานอาจจะผิดหวังในการนิมนต์ท่านไปอันนี้กระแสก็อาจจะมาจากท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ อีกหนึ่งองค์ นะหลวงพ่อช้างวัดจุกเชออยู่แปดริ้ว นะองค์นี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาเยอะมาก ทุกวันนี้วัดจุกเชอคาค่ำไปด้วยผู้คนนะครับอยู่ฉะเชิงเทราแปดริ้ว คนไปขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนๆนี่คนยังเยอะเลยนะยิ่งกลางคืนนี่โอ้โหคนแห่กันไปเต็มเลยนะตอนหลังล่าสุดนี่หลวงพ่อช้างท่านเจิมรถ มีรถป้ายแดงราคาแพงๆมาให้ท่านเจิมเยอะมากเลยนะครับต่อแถวกันยาวเหยียดเลย หลวงพ่อช้างได้รับกิจนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคลตอนนี้อยู่ในอันดับต้นๆเหมือนกันที่มีกิจนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคล หลายงานมาก นั้นห้าองค์นี้นะครับที่กำลังเป็นพระที่มีกระแสในออนไลน์แล้วก็มีกิจนิมนต์มากที่สุดหนึ่งพระอาจารย์แจ้สองหลวงพ่อเหินสามพระอาจารย์ดิเลกสี่พระอาจารย์อิฐห้า หลวงพ่อช้าง ท่านชอบองค์ไหนนะครับนะกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับนะคลิปนี้ ไม่แน่อาจจะ แชร์กันทะลุ